สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาไปดูงานติดตั้งเครื่องฮูดดูดควันใต้ตู้เก็บของหรือว่าตู้อเนกประสงค์ ถ้าที่บ้านของเรามีปัญหาเรื่องหลังคาหรือว่าฝ้าต่ำแล้วก็อยากจะติดเครื่องดูดควันก็แนะนำรุ่นแบนเลยนะครับ สามารถที่จะนำมาทำการติดที่ผนังได้ทันที แต่ข้อเสียเราก็จะมองเห็นท่อเฟกอ่อนที่ระบายอากาศสู่ภายนอกตัวนั้นนะครับ แต่ถ้าผนังของเรามีการบุผนังทำชั้นทำตู้ ถ้าฝังเข้าไปในตู้งานก็อาจจะเรียบร้อย แต่ตัวนั้นงบอาจจะสูง แต่ถ้าเรามีงบน้อยก็สามารถที่จะติดใต้ตู้ได้ทันทีเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะไปดูอุปกรณ์ก็จะมีเครื่องฮูดพร้อมกับตู้เก็บของอเนกประสงค์เครื่องฮูดตัวนี้ก็จะมีกำลังวัตต์อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าวัตต์ ทีนี้เราก็จะไปดูวิธีการติดตั้ง เราก็จะนำตู้ไปทำการน็อกรูอยู่ที่จุดกึ่งกลางของเครื่องฮูดที่จะระบายอากาศสู่ภายนอก แล้วก็ด้านหลังของตู้พร้อมกับผนังด้วยนะครับ ทีนี้เราก็ทำการเจาะขนาดของเส้นผ่าศูนย์กลางก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ ห้า นิ้วน่าจะได้ หลังจากนั้นเราก็ทำการยึดขาของตู้ เขาก็จะมีอยู่สองขานะครับ แล้วก็ทำการยึดแล้วก็ขันสกรู หลังจากนั้นก็ยกตู้ขึ้นมาทำการประกอบ แล้วก็เจาะน็อตยึดที่ผนังของตู้อีกเพื่อป้องกันที่ตู้จะคลายล็อกนะครับ เมื่อเราทำการติดตู้เสร็จทีนี้เราก็ทำการติดตั้งเครื่องฮูดเข้าไปที่ใต้ตู้ เขาก็จะมีสกรูเกลียวยึดอยู่ประมาณสี่ตัว เราจะใช้ไขควงแฉกในการขันยึดก็ได้ หรือจะใช้สว่านในการขันยึดก็ได้ ขนาดเครื่องฮูดตัวนี้ก็ขนาดอยู่ที่ความกว้างคูณลึกคูณสูง ก็จะเท่ากับ สามร้อย คูณด้วย สี่ร้อยสามสิบสอง คูณด้วย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ เมื่อเราทำการติดเครื่องฮูดเสร็จทีนี้ก็ตามด้วยฟิลเตอร์ ตัวกรองไอน้ำมันเขาก็จะมีอยู่สองแผ่นด้วยกันคือแผ่นด้านบนกับด้านล่าง ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสไลด์เปิดปิดอัตโนมัตินะครับ หลังจากนั้นก็จะตามด้วยท่อเฟกอ่อนที่เราจะทำการประกอบเข้ากับเครื่องฮูด ขนาดท่อเฟกตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ใช้ไขควงแบนตัวนี้งัดหรือว่าดันให้เขาลงล็อกกับเครื่องฮูดสำหรับปลายของท่อเฟกตัวนี้ที่จะระบายอากาศสู่ภายนอก เราก็ยัดเข้าไปในรูที่เราทำการน็อกเอาไว้ ให้เขาออกไปสู่หรือว่าออกไปภายนอกของตัวอาคารเลยนะครับ เมื่อเราทำการประกอบท่อเฟกก่อนที่เราจะทำการประกอบชิ้นส่วนอย่างอื่น ก่อนอื่นเราก็จะต้องทำการทดสอบระบบไฟกันก่อนนะครับ โดยการเสียบปลั๊กเข้าไป เมื่อเราทำการเสียบปลั๊กเข้าไปที่นี้เราไปดูตัวเครื่องฮูดกันบ้างนะครับ แล้วก็สไลด์ฝาด้านบนออกมา ส่วนสวิตช์ก็จะอยู่ด้านข้างก็จะมีสองตัว ตัวบนตัวนี้คุมแสงสว่างส่องหน้าเตา ส่วนสวิตช์ตัวที่สองจะควบคุมมอเตอร์ก็จะมีอยู่สอง speed ก็จะมี low กับ high ปรับมาด้านซ้ายก็จะเป็น low ปรับไปด้านขวาก็จะเป็น high นะครับ ก็จะมีอยู่สอง speed เมื่อเราทำการทดสอบระบบเครื่องก็โอเค ถือว่าใช้งานได้ ทีนี้เราก็จะทำการประกอบ ชิ้นส่วนของตู้ก็คือส่วนของชั้นเก็บของตัวนี้ก็ใส่เข้าไปตามด้วยฝาปิดตู้ ฝาปิดตู้ตัวนี้ก็จะมีบานพับอยู่สามตัวด้านบนสองด้านล่างหนึ่งนะครับ สงสัยด้านบนจะรับน้ำหนักมาก เขาจึงใส่สองด้านล่างหนึ่ง เมื่อเราทำการขันสกรูนั่นเสร็จทีนี้ก็โอเคนะครับ ทีนี้เราก็จะไปดูส่วนของภายนอกกันบ้าง สำหรับส่วนภายนอกเราก็จะใส่ฝาครอบกันพวกแมลงที่จะเข้าไปทำความเสียหายให้กับเครื่องฮูดได้ หรือว่ากันนกกระจอกที่จะเข้าไปทำรังสำหรับฝาครอบก็จะมีอยู่สองชิ้นส่วนด้วยกัน ชิ้นส่วนที่หนึ่งเราก็จะใช้สว่านในการเจาะยึด สว่านเราก็จะใช้ดอกห้ามิล ส่วนปุ๊กเราก็จะใช้ปุ๊กเบอร์ห้า นะครับในการขันสกรูเกลียวที่ใช้ก็คือสกรูเกลียวหัวแฉกขนาดหนึ่งนิ้วในการขันยึด เราก็จะขันยึดทั้งสี่ตัว คือตัวที่หนึ่งที่สองก็ตามด้วยตัวที่สามที่สี่เมื่อเราทำการยึดแน่นเสร็จทีนี้ เราก็จะใช้ระดับน้ำในการวัดระดับความเที่ยงตรง คือใช้ระดับน้ำในการวัดโอเค เมื่อได้ระดับทีนี้ก็ตามด้วย ชิ้นส่วนที่สองก็คือฝาครอบด้านนอกตัวนี้ก็เป็นลักษณะของเดียนล็อก เราก็จะกดหรือว่าดันเข้าไปเขาก็จะล็อกของเขาเองนะครับ กับเมื่อเราทำการติดตั้งฝาครอบกันนกกระจอกหรือว่ากันแมลงเสร็จทีนี้หน้าตาก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ สำหรับภายในการติดตั้งเครื่องฮูดก็เสร็จโอเคทีนี้มาทำการทดสอบระบบไฟอีกครั้งหนึ่งสไลด์ฝาออกมาแล้วก็ทำการเปิดสวิตช์แสงสว่างสวิตช์มอเตอร์ก็โอเคก็ใช้ได้นะครับลมแรงดี ทีนี้เราก็จะไปดูส่วนของเตากันบ้างบางบ้านเขาก็จะใช้เตาแก๊สสำหรับบ้านหลังนี้เขาก็จะใช้เตาไฟฟ้านะครับสำหรับเตาไฟฟ้าก็จะมีกำลังวัตต์อยู่ที่ประมาณ สามพัน วัตต์ ขนาดของเตาก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อยแปดสิบแปด คูณด้วย ห้าร้อยสิบ คูณด้วย ห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับแล้วก็สามารถที่จะปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ สี่สิบ องศาถึง เจ็ดสิบ องศา และสูงสุดนะครับ ปรับได้ที่ สี่ร้อยยี่สิบ องศาถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบ องศา ก็ถือว่าร้อนร้อนอย่างมากเลยล่ะครับ เมื่อเราทำการติดตั้ง เตาไฟฟ้าเสร็จทีนี้ก็ตามด้วยการยิงซิลิโคนเข้าไป การยิงซิลิโคนเราก็จะต้องยิงปิดทั้งสี่ด้านเลยนะครับ เมื่อเราทำการติดตั้งเตาไฟฟ้ายิงซิลิโคนเสร็จทีนี้เราก็จะไปทำการทดสอบระบบไฟกันเลยนะครับ โดยการเปิดเบรกเกอร์ไฟขึ้นมาโชว์เขาก็จะมีอยู่สองหัว หัวที่หนึ่งกับหัวที่สองทีนี้เรามาเรียกหัวที่หนึ่งนะครับ กดแล้วก็กดอุณหภูมิเครื่องหมายบวกเข้าไปนะครับ ความร้อนก็จะเพิ่มถ้าเรากดลบอุณหภูมิก็จะลดลงมานะครับ ทีนี้หัวที่สองกันบ้างนะครับ กดหัวที่สองเลือกหัวที่สองแล้วกดอุณหภูมิกดเครื่องหมายบวก ก็โอเคถือว่าใช้ได้ร้อนนะครับ ตัวนี้เขาก็สามารถที่ตั้งเวลาได้แล้วก็มีกุญแจล็อก ทีนี้เราไปดูเครื่องฮูดก็ทำการทดสอบระบบไฟพร้อมกับเตาไฟฟ้าเลยนะครับ ความสูงที่เราทำการติดตั้งในวันนี้อยู่ที่ประมาณ หกสิบห้า ไม่เกิน เจ็ดสิบ เซนนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ถ้าเราสไลด์เข้าไปเขาจะปิดสไลด์ออกมาเขาก็จะเปิดโดยอัตโนมัตินะครับ เป็นรุ่นสลิมไลท์เปิดอัตโนมัติตัวนี้นะครับ เมื่อทำการติดตั้งเสร็จก็ถือว่าไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้เราก็จะขอลาไปก่อน สวัสดีครับ